บีบไปลากต้นหญ้า หลักแรกคุณต้องดูสายยางก่อนครับ เนี่ยกล้ามเนื้อมันผ่านกล้ามเนื้อมาหลายที่ ใช่ไหมถ้าตรงนี้คุณไปทับเขาเริ่มไปนั่งทับเขาอีก หรือปั๊มมันเสียปั๊มก็คือตัวหมอนตัวกระดูก ก็ต้องแยกไม่ใช่ไปเปลี่ยนปั๊มหมอผ่าตัด ไปผ่าตัดปรากฏว่าไม่หายเพราะอะไรมันไม่ใช่ตั้งแต่แรก
อืม
บางคนอาจารย์เห็นหมอนมันยื่นอย่างนี้เลยนะทุกข้อเลย
อืม
มีคนไข้คนหนึ่งกระดกเท้าไม่ขึ้น กระดกนิ้วเท้าไม่ขึ้น
ค่ะ
หมอไปเอ็กซเรย์เจอเอา เอ็ม อาร์ ไอ มาให้ดูเนี่ยหมอนมันยื่นออกไปทุกข้อเลย
อ๋อ
หมอเขาก็ฟันธงว่าหมอนครับ ปรากฏว่าวันนั้นอาจารย์ก็ไปนวดสันหน้าแข้ง พอนวดสันหน้าแข้งสักพักหนึ่งอ่ะเรากระดกขึ้นมากระดกได้เลย
อืม อ๋อ โดนสายยางทับ
เพราะอะไรเขาเดินขายของชำทั้งวัน
อืม อืม
สันหน้าแข้งคือเส้นชงประพาสใช่ไหม
ค่ะ
พอเดินมากๆมันก็เกร็งเกร็งเกร็งเส้นประสาทที่มันผ่านตรงนี้มันก็ทำให้กล้ามเนื้อมันก็เกร็งบีบไว้
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ตัวกล้ามเนื้อเขาไม่มีแรง
ค่ะ
ที่กระดก
ค่ะ
เห็นไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลยทั้งทั้งที่เห็นหมอนยื่นคำว่าหมอนยื่นก็ไม่ได้หมายว่าหมอนกดนะครับ ต้องเข้าใจอีกสมมติว่าช่องอย่างเงี้ย หมอนยื่นแค่นี้ถามว่ากดไหม
ไม่กด
ยื่นมาแค่นี้ก็อยากเลยไม่กดเลยเพราะว่ามันก็มีที่หลบไง
แล้วอย่างนี้อาจารย์เช็คยังไงอ่ะก็คือเขาว่าก้มก้มเงยไม่มีอาการตรงนี้
ก้มเลยไม่มีปัญหาเลยครับ
เอาตรง
ถูกต้องอาจารย์เช็คได้
นี้
หมอนเนี่ยที่อาจารย์บอกก้มมัน